ทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเอง เอ็ม เอ็ม เจ็ด ที วี นะครับ วันนี้ผมจะมาแต่งตัวเป็นทันจิโร่ในคิเมซุโนะยายบะแบบฟรีๆนะครับ แป๊บนึงนะ ผมขอตัดเข้าไปตอนที่ผมอยู่ในเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปเลยนะ อันดับแรกก็มาหาทีเชิ้ตเลยเนาะ ผมคิดว่าทีเชิ้ตอันนี้เหมือนสุดแล้วเนาะ เท่าที่หาได้ผมหามาครบแล้วเนาะ นี่ทีเชิ้ตอันนี้นะครับ ไปซื้อมาเลย กดฟรีเกต แล้วก็ไปอยู่ใน roblox dot com พิมพ์คำว่า roblox dot com นะครับ กดไปที่เว็บไซต์เลยนะครับ บางคนมาอยู่ข้างบน บางคนมาอยู่ข้างล่างนะครับ กดไปที่จุดสามจุดตรงนี้ครับ เว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปครับ คุณต้องสมัคร ไอ ดี ก่อนนะครับ ถึงจะเข้า roblox dot com ได้ มาที่นี้ จะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับทุกคน ถอดของออกมาให้หมดแล้วใส่ทีเชิ้ตเข้าไปนะครับ เหมือนสุดก็ ถ้าใครไม่มีงบนะครับ ก็ใช้ทรงผมแบบเบคอนแฮร์ไปนะครับ เหมือนสุดละ สีจะออกแนวน้ำตาลน้ำตาลหน่อยอ่ะ ผมทันจิโร่ กดไปที่บาวดี้นะครับ กดไปที่เลือกสีรัวๆเลย เห็นตรงนี้ไหมครับ นี่นี่นี่ กดเข้าไปครับ แล้วที่ขึ้นหน้าต่างนี้นะครับ ให้เราเลือกตัวของทันจิโร่เป็นชุด
เย็นเย็นเปล่าเนี่ยลูก
ขอโทษที่มีเสียงรบกวนกันด้วยนะครับ คือเอาเป็นสีแบบนี้นะครับ นี่เลยสีตรงกลางตัวนี้นะครับ ตรงนี้เลยนะครับที่ผมเอาที่อัพถ่ายคลิปเนี่ยวงมาอยู่นะครับ นี่นี่นี่ ส่วนขาของทันจิโร่ ก็เอาสีดำเลยนะครับ กดผิด สีดำเลยนะครับ ขาของทันจิโร่ หรือว่าจะแต่งเป็นด้านมืดก็ได้นะครับ นี่เหมือนสุดแล้วแบบเนี้ย วันนี้สุดท้ายที่ผมทำได้แล้วแหละ ส่วนกระเป๋าก็เอาเป็นกระเป๋า Jurassic World ไปนะครับ ถ้าที่เหมือนสุดเนาะคือ ใส่เป็นบาวดี้ไปนะครับ เราจะลองไปเล่นในแมป City Thailand ดูนะครับ ว่าคนนั้น รู้ไหมนะครับว่า เขาจะดูออกไหมว่าเราเป็นทันจิโร่นะครับ ไม่ใส่กระเป๋าไม่รู้หรอกโอ้ คลิปหน้าอยากให้สอนเป็นแต่งตัวตัวอะไรนะครับ คอมเมนต์มาเลยนะครับ เอ้ยก็ดูดีอยู่นะ ดูดีเหรอเท่มีสไตล์ เราจะลองไปเล่นในแมปกันดูนะครับ ถ้า มันเป็นเหลี่ยมมาดีแล้วเหลี่ยมมาดีแล้ว พอดีเปลี่ยนความคิดกลางทางครับผม เราไปเจอกันในแมป City Thailand เลยนะครับ เอาไปแบบใส่ดาบก็ได้นะครับทุกคน ดาบเขียว แบบทันจิโร่จะ ใช้ดาบในการฟันนะเออไม่ต้องใส่กระเป๋าแล้วเว้ย เดี๋ยวผมไปเล่นในแมป obby กันแล้วกันนะครับ obby แบบ ร้านขนมปังเบเกอรี่อะไรแบบเนี้ย เฮ้ยเรามีมีกิจกรรมอย่าลืมเข้ามาด้วยนะครับ ผมหา map obby ไม่เจอนะก็เล่น map City Thailand ไปก่อน City Thailand อยู่นี่ ไปเจอกันใน map เลยนะครับ เอาล่ะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ใน map เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คือผมไปใส่ท่ามาเมื่อกี้ครับอุ้ยทาจิโร่ทาจิโร่ ทาจิโร่สลบ
หากบังเอิญถ้าเธอต้องการใคร
เหมือนเพลงมีคนแต่ไม่เอาตรงไหน ทุกคนครับ การแต่งตัวก็เสียเวลาไปห้านาทีแล้วอ่ะ ทำไมคนติดไฟเยอะจัง นี่คือแบบ Save Thailand ของแท้นะ เปลี่ยนไปเยอะมาก คนละเพลงแล้ว
โกโกวาคิมิซีนี่ดา
ทันจิโร่ขอแวะซื้อเยี่ยมก่อนทันจิโร่เหนื่อย ทันจิโร่ต้องลงมาจากตรงนี้นะ แบบมีแบบ เฮ้ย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 ยูทูบเบอร์ เออเดี๋ยวพี่ไม่สอนเลย ไอตัวปลอม ไอตัวปลอม รู้เลยไอตัวปลอมมาเอารถตรงนี้ก่อนทันจิโร่ ทำไมแถวนี้ไม่มีอสูรเลยนะ ทำไมแถวนี้ไม่มีอสูร อยากรู้จังเลยทำไมแถวนี้ไม่มีอสูร